นี่หน้างานก็ฝนตกนะครับฝนตกก่อนหน้านี้ฝนตกน้ำก็ขังเราก็เพิ่งดูดน้ำไปนะครับ นะ อันนี้ส่วนอาคารที่เหลือนะครับก็ยังมั่นคงแข็งแรงนะฮะยังมั่นคงแข็งแรง นะก็ตัดส่วนที่มันทรุดอะไรออกนะก็ยังคาอยู่นิดหน่อยนะครับคาอยู่นิดนึงตรงข้ามที่มองเห็นนะ ซึ่งในส่วนนั้นก็เดี๋ยวเขาจะรื้อถอนทีหลังนะครับรื้อถอนทีหลัง รื้อถอนทีหลัง อันนี้คือสภาพหน้างานปัจจุบันนะครับนะ เวลานี้นะครับ ทุกคนก็จะได้หายคาใจนะครับว่าเรารื้อทุก พื้นที่นะครับแทบพลิกแผ่นดินแล้วก็ว่าได้ นะครับตรงไหนสงสัยเราก็รื้อให้หมดนะครับ ใช่ครับ เสร็จงานแล้วผมกับวันก็คงต้องแยก นะครับส่วนวันก็คงไปทำงานบริษัทเนาะ ตัวผมเองก็กลับ ไปทำงานประจำการที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางอ้อเหมือนเดิมนะครับเนาะซึ่งผมอยู่แถวพระราม 7นะครับแถวพระราม 7นะแถวพระราม 7แถวพระราม 7นะครับ ก็7ล่างครับ7ล่างนะยัง พิสูจน์หลักฐาน ยังแจ้งว่ายังมีอีก7ล่างที่ยังไม่ครบซึ่งก็จะเป็น ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนที่ยังพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่นะครับ เนื้อที่ไม่รู้นะครับเนาะ ได้เขาบอกว่าชวนวันไปเที่ยวบ้านพี่ใหญ่ ก็เนี่ยแหละครับก็จะฝากบอกแฟนๆทุกคนนะครับว่า เสร็จจากงานนี้ผมก็จะพยายามไลฟ์ทุกวันเนาะ ก็วันหนึ่งก็เดี๋ยวเรามากำหนดเวลาว่าจะไลฟ์ช่วงไหนกันนะครับเพื่อให้แฟนๆได้ติดตามนะครับว่าการทำงานผมนะแม้กระทั่งผมไม่เคยไลฟ์เรามาไลฟ์งานนี้พอวันสอนเสร็จ ก็มีแฟนคลับก็บอกว่าอยากให้ไลฟ์ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ต่อนะครับไลฟ์ให้ต่อเนาะ ก็จะไลฟ์ระหว่างผมกับวันก็จะแชร์กันนะครับก็อยู่ด้วยกันไปก็คุยกับวันแล้วนะครับ ครับ ก็ถามว่าคิดถึงกันไหมนะฮะบรรยากาศ ที่เราอยู่ด้วยกันมา50 วันเนี่ยนะฮะมันถือว่า เป็นอะไรที่ผูกพันพอสมควรนะครับโดยเฉพาะกับวันเนี่ยมาเจอกันที่นี่ นะ อยากให้ไลฟ์ไหมครับถ้าอยากให้ไลฟ์ก็บอกว่าจะไลฟ์ต่อแต่ต้องติดตามนะ ต้องติดตามนะครับ ครับ แต่คิดว่ายังไงผมกับวันก็จากนี้ไปก็คงจะไปมาหาสู่กันอยู่เนาะผมเองก็ต้องคอยติดตามเรื่องวันนะครับเรื่องวันนะ เรื่องวันเรื่องลูกของวันเรื่องโรงเรียน นะครับก็คงไม่ปล่อยน้องแล้วครับ เดี๋ยวก็จะไปติดตาม เรื่องครอบครัวของวันอยู่นะครับว่าน้องเข้าโรงเรียนเป็นยังไงมีปัญหาอะไรไหมเนาะ ก็จะพอช่วยประสานงานได้ก็จะติดต่อให้น้องวันนะครับผมไม่ทิ้งหรอกครับ นะไม่ทิ้งนะไม่ทิ้ง นะครับก็ฝากแฟนๆติดตามไว้แล้วกันนะก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่รับผิดชอบวันก็ต้องแยกย้ายนะครับ นะ